แดงนี่ โตโต้ สอสุขสันต์ไม่ใหญ่ น้ำเงินนี่เพชรโกใจปอโสพล มวยสร้างของอาจารย์โสพลคำมีมัดเจ้าภาพใหญ่เลย โอ
นี่
้
อันนี้เรียกว่าตั้งใจเลยนะตั้งใจอย่าลืมเข้าเวรพอนะลูกเอกนะเพชรโกใจนะ
โอ้ดูสเต็ปเท้านี่คล่องแคล่วมากอาจารย์ด้วย
เอา ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
จับในจับใน ดูในดูใน
โอ้ยลูกศิษย์อาจารย์โสพลคำลีมัด
โอ้แดงนี่ยังหนักโอ้หมัดไปเพชรโกใจเอาเดินขึ้น ศอก วัดกันไปเลยครับ
เป็นหมัดก็เป็นแรกโดนเป็นโดนแล้ว
ไปเองก็ฆ่าเราแบบนี้เริ่มมาจริงเลย อัดแล้ว โยก โยก
แดงมีโตโต้
โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกครับ
แดงโตโต้น้ำเงินเพชรโกใจ เอาแล้วโตโต้ต่อยขวา สวนขึ้นมาด้วยขวาเหมือนกันเพชรโกใจโตโต้ต่อยขวา
โอ้สายตาดีครับเพชรหัวใจนี่สายตาดีนะ
โกใจ เอาแล้วหลบหลีกเอาดูสิดูสิ
เราโยก โอ้โห
อาจารย์สมพลอยู่ด้านข้างนะต้องเอาให้ดีนะไม่ต้องไปชกกันอยู่นะ
นี่ตลาดหลักทรัพย์เจ๊ผลนี่ชูนิ้วโป้แล้ว
เอา เอา ต้องดูต้องดู
หยุดหยุดหยุดหายใจหยุดหายใจนิดนึง
พี่เลี้ยงนี่ลงให้สนิททั้งสองฝั่งนะครับ
พี่เลี้ยงลงเลยนะครับลงเลยลงเลย
ลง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 นักมวยจะได้แข่งขันลงเลย
เสียเอิญอีก ยืนไม่ติดครับต้องอย่าขึ้น
<laughs> ไม่ลงไม่ปล่อยนะไม่ลงไม่ปล่อยนะ
มันเสียโอกาสทองนะ
อ้าวต้องเสียแล้วต้องเสียแล้วอาจารย์ที่เด็กก็ไม่ยอมนะถ้าลงไปพ้นเวทีนี่ไม่เอานะ เจ้าระเบียบด้วย
เตะก้นไปทีหนึ่งครับ ต่อโต้กับเพชรโกใจ เอาอีกแล้ว โอ้เพชรโกใจนี่มันชอบให้ท้ายเขาครับ
ชอบหันหลังชอบหันหลัง
<laughs> นี่เอา สีข้างก็ให้ครับเอาซอก แม่ดึงลง โอ้สายตาดีนะอาจารย์โสพลนะเพชรโกใจ แข้งขวามาขวาคืน โอ้ โห โอ้ท่านี้คล้ายๆจ่าพนม
ดีที่อาจารย์ที่เด็กแกเร็วนะ
โดนโยน
ยก อ้าวเตือน
เหมือนโกรธกันมาเมื่อชาติก่อน
มีส่วนมีส่วน นี่ขนาดเข้าเวรแทนนะเพชรโกจ่ายยังสู้เต็มที่นะ
ขวามา
ต่อสู้คืน
ขวาไปขวามาลูกดึงโคนขวา
โอ้โห โอ้นี่ดูสเต็ปการเข้าออกลุงเอก นี่
โชว์สายตา โชว์สายตา
หมัดขวามา โอ้ศอกเอาเฉียดไปนิดเดียวเอาแล้ว แน่จริงอย่าหนีอย่าหนี
ทันต้น ก็จ่ายขยับเข้ามาตรงนี้ตียิงเรื่องหลุดออกไป
มวยใหม่ไม่ต้องมีทรงนะลูกเอกนะไม่ต้องมีเหลี่ยมมีทรงนะ
ใส่อย่างเดียว
ขวามาโอ้ยุแล้วยุ
ใครยุบใครยุบ เหลียวหลังอีกแล้ว
กวางเหลียวหลังใช่ไหม นี่
กรรมการแยกออก ว่ากันใหม่ยกที่สองแล้ว
ขยับเข้าไปต่อโต้
ต้นขยับ
นี่เอาศอกไม่ถึงครับไม่ยกหลบเช่นกัน
หลุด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  หลุดเอาใหม่หลุดเอาใหม่ ตบเตะขวามาหลุดหลุด
เยือก เอา
จับใน
ออก ไปไหนไปกันครับเลือดสุพรรณ เดินเข้ามาต่อโต้เพชรโกจ่ายพยายามเอาจะทิ้งด้วยขวา มันคืนไป้
โอ ยังแรงยังแข็งแรงสันต้นยังแข็งแรง
โอ้ขวาครับโอ้โหเน้นๆแข้งนี้
โอ้
เอาอยู่ไม่อยู่ คืน ต่อโต้เดิน เพชรโกจ่ายพยายามคืนว่ามันยังไม่ถึงโดนแข้งไปอีก นี่เสียเอิร์ธ แกงเห็ดอร่อยจุงเบยติวเข้มอยู่ฝั่งน้ำเงินครับเอ้า ตอนนี้ลูกน้องจุบปันจุบเป๋แล้วตอนนี้เอ้า แข้งมา เดินต่อโต้ เว้ย ใจยีรันม้วนพันหนึ่ง
ออกได้ออกเล่นท่ายากซะแล้ว
เอ็มไร
ยกสุดท้ายแล้ว หมัดแข็งแรงเพชรโกจ่าย
เอายกสุดท้ายแล้ว วัดกันไปเลยครับ โอ้ วันนี้อาจารย์ทีเด็ดทำงานหนักครับ ออกอาวุธไม่หยุดครับโดนแข้งขวาของเป็นคนใจเอาหมัดมา ศอก ใส่ โอ้
แข้งนี้เต็มเต็ม มีไม่ถนัดกรรมการแยกออก
เอาหนีไม่ออกเพชรโพใจโดนเข่าซ้าย โตโต้ที่ชวนทะเลาะครับ พยายามลากมาตีต้องแยกมา เดินต่อโตโต้กันนี้ได้ใหญ่ แข้งขวาหวดไป ขวาไปอีก ซ้ายตาม ขวาแม่เพชรโพใจใจเย็นเกินไปไหม
โอ้ ล่อเป้าแล้วครับ
อย่าใจเย็นเหมือนโอ้ซอยจันนะ ต้องออกด้วยนะ นี่ของไปไหนไปกันครับแม่พอๆกันมันน่าจะมีอีกภาคนะคุณ นี่มัดต้องโคใจ เรื่องสุดท้าย
รีเสิร์ฟแล้วรีเสิร์ฟแล้ว
ตีเตลิดซะไปอย่างละครูนี่มาพ่อประกันเลย เอามัด โอ้แข้งซ้ายตามไปยกลงแม่พอมาหัวปัก สไตล์นี่ตีโอ้โห นี่มาบนแผ่นดิน โดนเหมือนกันอาวุธแม่ไม้มวยไทยมาเยอะครับเพชรโพใจ
โอ้เล่นท่ายาก
เกมช่วงปลายยกแล้ว ของ โอ้ให้ท้ายให้ท้ายมัดนี่หมุนไปได้มัด โยกโยกโยกไปไหน โยก ยกสุดท้าย ปรบมือดังๆให้กับนักมวยทั้งคู่ครับ
โอ
นี่เป็นภาพสวยงาม
้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอกาสนี้เรียนเชิญท่านพิสิทธิ์ราชเทวีนะครับนี่ผู้ใหญ่บ้าน ขนาดเก่าหมู่3นะครับ มอบค่าตัวให้กับนักมวยทั้งคู่นะครับอย่าเพิ่งลงนะครับ เรียนเชิญครับเรียนเชิญ
น้ำแดงครับ
ท่านพิสิทธิ์ราชเทวีนะครับ
โตโต้
ท่านผู้7,600
7,600นี่ สมกับไก่พม่าเลยนะ
โอ้ เพลงเตะไม่ธรรมดาครับโอ้นี่ซ้ายมา
3 ยกก็ตัดสินได้ มีอะไรใส่ให้มา แรงมาแรงไปของมันโดนกันได้
ขวาไปครับ
มาสุทนนี่แข้งขวาวางยาวๆ
โอ้หวดมาแข้งขึ้นไปครับอ้อมัด โอ้อาวุธหนักแรงทั้งคู่ครับคู่นี้
เพชรสมหมายก็ไม่ยอมครับลอยดีด้วยกันทั้งคู่
หมวดโต้งเป็นยังไงเนาะหมวดโต้งกันทรัก้
โอ ไปอยู่มุมกลางให้หัวโตก ไม่เลือกข้างไม่เลือกข้าง ไอ้นี่ว่าไม่เลือกข้าง
ตี88ก็มาแล้วตี88ก็คือที่บวกไปเยอะ
ค่อยๆขยับ
เกือบหมื่นเกือบหมื่น
ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ
เอา
โอ้ ดาวสุพล วันนี้มาดูครับ มาดูมากมาดูมาก
แทงให้สูงนะ
แทงให้สูงสูงแทงให้สูงสูง
บางครั้งบางทีมันก็ข้ามลูกข้ามดอก
เขตปลอดอาวุธ
วันนี้อินซีดำก็มาวันนี้
เขตปลอดอาวุธลูก เขตปลอดอาวุธ
โอ้ ต้องแทงให้เหนือเข็มขัดขึ้นไป
พักก่อนพักก่อน เขาให้พักเขาให้พัก พักก่อนพักก่อน เอาลงลงเนี่ยพี่เลี้ยงดูนักมวยด้วย ลงมาพักก่อนให้พักให้พักให้พักไม่เป็นไร เรามีกติกาอยู่ไม่เป็นไร แทงให้สูงสูงลูกแทงให้สูงสูงเขตปลอดอาวุธเขาห้ามเอาไว้ น่าจะก่อน
คู่ต่อไปมานั่งรอครับเพชรไอรินกับ เพชรชมพูนะครับ ร้านทุเรียนเจฝนเด้อนี่นาหางมาทวีนะครับ ตาช่างมาตรฐานครับ ทุเรียนภูเขาไฟของแท้
ปีนี้ทุเรียน
ลูกผู้ท่านซื้อละ2 โล แต่ว่าเอามาหอดมาพอ2 โลเนื่องจากเพิ่นเอาเปลือกมันออก
ต้องดูนะครับอยากได้ทุเรียนภูเขาไฟแท้ฝากเอาไว้นะครับปีนี้ ตลาดเมืองโลดนะครับเป็นศูนย์รวมใหญ่ๆ ให้พี่น้องได้เลือกจับจ่าย เรื่องทุเรียน ตอนนี้เริ่มออกแล้วนะเริ่มออกแล้ว
คู่ต่อไปมานั่งรอนะครับคู่ต่อไปนะครับมานั่งรอ เพชรไอรินเพชรชมพู 16,000 คู่ต่อไป
วันนี้นักมวยมีแต่เพชรทั้งนั้นเลย เพชรเยอะ
5 นาทีนะครับ เวลาพัก
ให้ลุกหน่อยครับลุกเขย่าเขย่า ให้ลุกครับให้ลุกให้นักมวยลุก นอนนะยังไงก็ไม่หายแน่ ลุกแล้วขยับครับ เคยโดนครับ โดนที่บ้านไม่ได้โดนที่ไหนนะครับลุงเอกนี่เคยโดนที่บ้าน
บ้านคนอื่นหรือบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองบ้านตัวเอง ผิดจังหวะผิดจังหวะ รู้ครับรู้พิษสง รู้พิษสงกันดี
สวัสดีครับแฟนมวยครับมวยคู่นี้ยกเลิกการแข่งขันครับ
อ้าวลงมาบาดลงมาพ่อแดงก็ลงมา
ลงมาลงมา